ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูแบบ random กันนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นพอและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับโอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ รักแท้กำลังจะมาหาคุณพร้อมกับความโชคดี เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ รักแท้กำลังจะเข้ามาหาคุณพร้อมกับความโชคดีนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้อัศวินถ้วย Knight of Cups สอดคล้องกับหัวข้อเลยนะครับ นี่เราเปิดกันเห็นๆเลยนะ ใบแรกมาก็สวยงามแล้ว โอเค ไปกันต่อเลยนะครับ The Hermit คุณอาจจะอยากอยู่สงบสงบมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือตอนนี้ก็แล้วแต่นะ แต่มีความสัมพันธ์ดีๆ มาแน่นอนอารักแท้กำลังมาพร้อมความโชคดีแล้วนะครับ ตามหัวข้อเป๊ะๆ The Moon ถ้ามีความกลัดกลุ้มใดๆอยู่มันจะคลี่คลายได้แน่นอน ด้วยสติสมาธิปัญญาของคุณเองอ่าแล้วก็ชัดๆสองไม้เท้า Two of Wands มองไปข้างหน้าอนาคตจะเจอสิ่งดีความสำเร็จรออยู่นะครับ อืม ราชาดาบ King of Swords อาจจะได้เกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจ หรือได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ก็เป็นได้ เด็กถือดาบ Page of Swords แอบดื้อหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผู้ใหญ่เขาอยากจะช่วยหรืออาจจะผู้ใหญ่แนะนำอะไรมา คุณอาจจะแอบดื้อนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เราก็มีความคิดเป็นของตัวเองได้ คุยกันด้วยเหตุผลได้เออชัดๆ justice จะได้สิ่งที่ควรได้อ่ารักแท้กำลังมาหาคุณพร้อมความโชคดีนะครับ อัศวินไม้เท้า Knight of Wands ชัดเลย The Chariot มาแล้วมาแล้วกำลังมาแล้วล่ะ บางท่านได้เจอแล้วด้วยอ่ะโอ้โห ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles สวยงามมาก ๆ เปิดกันเห็นเห็นใบนี้ออกมาบ่งบอกว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นในการได้รับการยกระดับชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมนะครับ มาดูกันนะรักแท้กำลังมาพร้อมความโชคดีแล้วนะครับ มาแน่นอน จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นความหวังดีให้คุณหยิบยื่นสิ่งดีๆ ให้คุณมอบความจริงใจให้คุณแบบนี้ มีคนอยากมาสานสัมพันธ์ และในบางท่านถึงขั้นจะเข้ามาจีบ เออเอาไม่เอาอยู่ที่คุณนะ เพราะว่าดูๆแล้วที่ผ่านมา ที่ผ่านมาหรืออย่างน้อยตอนนี้คุณอาจจะอยากอยู่สงบสงบยังไม่อยากยุ่งใครเป็นเพราะว่าคุณอาจจะมีภาระต้องรับผิดชอบเยอะแยะแค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วหรือว่าเคยผิดหวังเสียใจมาทำให้ไม่อยากยุ่งใครมากมายกลัวผิดหวังเจ็บซ้ำๆอะไรแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะครับคนเรามีเป็นล้านและแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยไม่ว่าคุณจะเจอประสบการณ์แบบไหนมาคนเก่าของคุณจะเป็นยังไงแต่คนใหม่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะขอให้เชื่อมั่นว่าความรักดีๆยังมีในโลกนะครับ นี่ ถ้าคุณเคยมีความกังวลใดๆขอให้ปล่อยวางเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วมันจะดีขึ้นเองนะตอนนี้สิ่งสำคัญอยู่เป็นเรื่องจิตใจเลยนะจิตใจสำคัญมากถ้าคุณปล่อยวางความกังวลได้ชีวิตคุณจะดีมากเลยเพราะมันมีความก้าวหน้ารออยู่เห็นเห็นแล้วเนี่ยอนาคตคุณดีคุณเป็นคนมีความสามารถคุณเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมีสติปัญญาดีเลยเรียกว่าถ้าคุณกลั่นกรองความคิดดีๆนะคุณจะได้ไอเดียดีๆในการพัฒนาตัวเองเพียบเลยนะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตส่วนตัวหรือการงานก็แล้วแต่นะครับมีโอกาสที่คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ด้วยอย่างแรกเลยนะผู้ใหญ่อาจจะมีงานสำคัญให้คุณทำมีโปรเจกต์สำคัญให้คุณทำหรืออยากสนับสนุนคุณในสิ่งใดๆก็แล้วแต่หรืออย่างที่สองผู้ใหญ่เนี่ยแหละที่จะชักนำพาความรักดีๆมาให้อาจจะนำพาคนดีๆมาเสนอให้คุณอะไรแบบนี้นะผู้ใหญ่แนะนำคนดีๆให้คุณได้แล้วคุณก็อาจจะมีความดื้อ คุณอาจจะยังไม่เชื่อผู้ใหญ่เสียทีเดียวอาจจะยังมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างสูงอันนี้เราไม่ว่ากันเป็นเรื่องที่ทำได้ใครๆก็มีความคิดของตัวเองนะครับแต่สิ่งที่ผู้ใหญ่นำเสนอมาก็ดูจะมีประโยชน์ดูจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับรับไว้พิจารณาได้นะครับผู้ใหญ่ท่านหวังดีแน่นอนสิ่งที่คุณรู้สึกตอนนี้คือคุณอาจจะแย้งในใจเงียบๆว่าเฮ้ยมันจะดีจริงหรือหรือว่ามันจะ work ไหมอะไรแบบนี้ซึ่งถ้าคุณใช้เวลาส่วนตัวอยู่เงียบๆทบทวนดีๆย้ำว่าใช้สติสมาธิปัญญาให้เต็มที่คุณจะปิ๊งแวบออกมาได้ว่าคุณควรจะไปยังไงต่อไปนะครับที่แน่ๆคือคุณจะได้สิ่งที่คู่ควรกับชีวิตถ้าที่ผ่านมาอะไรมันผิดฝาผิดตัวมาโดยตลอดจากนี้ไปนะครับจะมีสิ่งดีๆเข้ามาไม่ว่าเรื่องส่วนตัวการงานการเงินแม้แต่ตามหัวข้อนี้เลยคือความรักดีๆรักแท้ที่มาพร้อมความโชคดีนะชีวิตจะได้รับความยุติธรรมได้รับสิ่งที่คู่ควรได้รับการ balance จัดสมดุลชีวิตที่ดีขึ้นทั้งด้วยตัวคุณเองฝีมือของคุณเองและการช่วยเหลือของผู้อื่นแบบนี้นะครับ มีโอกาสก้าวหน้าสูงมากใบนี้ confirm ว่าคุณจะมีโอกาสก้าวหน้าสูงมากสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตหรือเข้ามาแล้วในบางท่านไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ลองสังเกตดีๆนะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานี้เทียบกับปีที่แล้วชีวิตคุณดีขึ้นมากมายนะครับในส่วนใหญ่ตามดวงชะตาภาพรวมนี้นะครับส่วนท่านที่อาจจะแย้งว่าเอ้ยยังไม่เห็นดีขึ้นสักเท่าไหร่เลยอาจจะยังไม่ถึงเวลาหรือมีความคลาดเคลื่อนทางเวลาได้แบบนี้นะครับการดูดวงดูเป็นแนวทางเท่านั้นไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดขึ้นกับทุกคนหรือไม่เกิดขึ้นนะครับให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับที่แน่ๆคือความรักดีๆกำลังมาหาคุณพร้อมความโชคดีใบนี้การันตีอีกเสียงหนึ่งว่า ความรักดีๆกำลังมา มีโอกาสเป็นคนทางไกลก็ได้ มีโอกาสเป็นคนต่างชาติก็ได้ หรือเป็นคนตรงสเปคก็ได้ ใบนี้ตีความได้หลากหลายอย่างที่แน่ๆ คือคุณไม่ต้องไปไขว่คว้า คุณไม่ต้องออกไปตามหาเขาจะมาเอง ความรักดีๆ เขาจะมาเองเข้ามาในชีวิตคุณเองเราปาฏิหาริย์หรือไม่คาดฝันเลยด้วยซ้ำนะครับและในที่สุดเมื่อคุณเจอรักแท้เจอความรักดีๆ พร้อมที่มาพร้อมกับความโชคดีแล้วนะครับ ชีวิตคุณจะถูกยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน เรียกว่าถ้าเคยลำบากอยู่จะมีโอกาสลืมตาอ้าปาก ถ้าเคยมีปัญหาอยู่จะแก้ปัญหาได้ เรียกว่าทุกอย่างจากหนักจะเป็นเบาที่ร้ายกลายเป็นดีที่ไม่สบายใจอยู่ก็จะหาย มีโอกาสเจอสิ่งที่สวยงาม เรียกว่าได้มีความสุขอย่างเต็มที่กับเขาสักที ความราชินีเหรียญเป็นตัวแทนของผู้ที่มีความเพียบพร้อมอยู่ดีกินดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่พลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้ดูได้หมดนะครับ หรือกรณีคุณผู้ชายมาดูแล้วได้ใบนี้มีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์เจอคุณสุภาพสตรีที่นะมีฐานะดีรูปร่างหน้าตาดีอะไรแบบนี้มีความคู่ควรกับคุณเข้ามาในชีวิตก็ได้ส่วนคุณผู้หญิงคุณสุภาพสตรีใบนี้ก็ตรงตัวว่าจะมีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย อิ่มหนำสำราญสมบูรณ์พูนสุข มีทรัพย์สินเงินทองอะไรแบบนี้แน่นอนตามความราชินีเหรียญขอให้สบายใจได้เลยนะครับถ้าที่ผ่านมาคุณมีปัญหาใดๆอยู่นะปัญหาจะคลี่คลายแน่นอน หน้าไพ่ชุดนี้บ่งบอกชัดเจนว่า ดวงชะตาคุณกำลังดีขึ้นสิ่งดีๆกำลังเข้ามาและตามหัวข้อนี้ที่บอกว่ารักแท้กำลังมาพร้อมความโชคดีคุณจะมีโอกาสได้ทั้งรักแท้และโชคดีในคราวเดียวกันนะครับท่านที่ทำบุญวาสนามาดีมีโอกาสได้รับเต็มๆส่วนท่านที่อาจจะเคยมีความผิดพลาดใดๆมาก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจทุกคนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอถ้ารู้ตัวว่ามีสิ่งผิดพลาดใดๆก็แก้ไขซะแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องให้มันดีงามเดี๋ยวชีวิตคุณก็ไปได้เองดวงดีแล้วนะครับไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วมันจะดีดวงดีหมายถึงว่าเป็นช่วงโอกาสดีในการตักตวงสิ่งดีๆเร่งทำความดีเร่งทำสิ่งดีๆให้ตัวเองขยันขันแข็งอะไรแบบนี้ดวงดีคือฟ้าเปิดทางสะดวกประมาณนี้นะครับการดูดวงเป็นเพียงแนวทางส่วนการปฏิบัตินั้นคุณต้องทำเองนะครับประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าไพ่มีอะไรอยากแนะนำเพิ่มเติมหรือไม่หรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห The High Priestess เปิดกันเห็นเห็นจัดจะ The High Priestess ออกมาใบนี้คุณจะมีความสุขความสบายทั้งทางโลกทางธรรมมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นมีความเพียบพร้อมในตัวเองเมื่อกี้ใบส่งท้ายก่อนจะมาถึงใบนี้เป็นราชินีเหรียญแล้วยังมี High Priestess ออกมาอีกทำนายเพิ่มเติมได้ว่าคุณจะมีความสุขที่สมดุลทั้งทางโลกทางธรรมทางโลกก็อิ่มหนำสำราญทางธรรมทางใจก็มีความสุขสบายใจเบาอะไรแบบนี้อุปสรรคใดๆจะบรรเทาเบาบางไปชีวิตนี้จะมีความสุขมากขึ้นรักแท้จะมาพร้อมโชคดีรับไว้นะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ